ลินาเคียงข้าง บี พีระพัฒน์เปิดอัลบั้มสอง Medium Rare
ถึงแม้อัลบั้มเดี่ยวชุดที่สองของเจ้าพ่อ อาร์ แอนด์ บี เมืองไทยหนุ่มบีพีระพัฒน์อย่าง Medium Rare จะเสริมพลังร็อกเข้าไปด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่าพลังความหวานของการทำเพลงครั้งนี้จะฉ่ำมากกว่า เพราะนอกจากจะได้นักแต่งเพลงมือดี พี่บอยโกสิยพงษ์ พี่จิกประภาสหนุ่มๆวงบีกิน และเพื่อนๆนักดนตรีหลายคนมาร่วมงานด้วยแล้ว ข้างกายหนุ่มบีก็ยังมีหวานใจลินาลีนุตพงศ์คอยอยู่เคียงข้างช่วยงานทุกขั้นตอนอีกด้วย อุ้ย หวานสุดๆค่ะ
นะก็ลินาก็เริ่มตั้งแต่ผมแต่งเลยอ่ะผมแต่งผมนั่งดีดกีตาร์เขาก็นั่งฟังอยู่ข้างๆก็เป็นไงโอเคไหมพอไหมเขาก็คอยสกรีนเหมือนเป็นคนฟังคนแรกที่ได้ฟังแล้วก็ เขียนเนื้อให้สองเพลง สองเพลงครึ่ง
เพลงอะไรบ้างคะ
เพลงเพราะเธอรักฉันนะฮะหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงข้าวของเครื่องใช้หนึ่งเพลงแล้วก็ อีกครึ่งเพลงก็คือเพลงชนวนที่บอกว่าสองครึ่งเพราะว่าเขาเขียนด้วยกัน
แล้ว หุ้นส่วนในการใช้ชีวิต ในชีวิตต่อไปนะคะได้ข่าวว่าปีหน้าจะมีข่าวดี
คอนเสิร์ตใหญ่ฮะปีหน้า ต้องมาทีแน่นอนได้ดูแน่คอนเสิร์ตใหญ่ทีเดียวครับ ก็ ผม ผมก็ไม่ได้รีบแต่ก็ไม่ได้ช้านะฮะก็ทำไปตาม step ก็อยากให้งานมันโอเคลงตัวทุกอย่างปุ๊บก็คงจะถึงขั้นตอนที่เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนก่อนที่แล้วก็จะมาบอกพวกพี่ๆนักข่าว ยังยังยังไม่ได้ยังไม่เกิด รอบข้างแม่ผม แม่ผมโอ้โหแม่ผมข้ามขั้นตอนมากเลยอยากมีหลานอะไรเงี้ยยังไม่ทันจะเลย ก็ผู้ใหญ่ฮะปกติก็อยากมีหลานกันทุกคนนะครับ อ๋อเหรอ
ปีหน้ามีข่าวดีชวนไหมคะ
มีคอนเสิร์ตใหญ่แน่ๆปีหน้า
แต่งงานเถอะแต่งแน่ๆนะคะ
งานแต่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมชัวร์ปุ๊บผมจะบอกอีกทีผมไม่กล้าบอกถ้ามันไม่ชัวร์แล้วก็อยากอยากคุยกับผู้ใหญ่ก่อนด้วย
ตอนนี้งานเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ครับผม มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติของคนคบกันผมก็ร่วมมาปีนี้ปีที่ห้าแล้วเรื่องอันนั้นก็เป็นเรื่องเหมือนกับมันเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องเดินไปถึงอยู่แล้วครับ
ค่ะเห็นบอกว่าสนิทกันมากขึ้นรู้ใจกันมากขึ้นเห็นว่าลินาไม่ค่อยจะท้องเวลาเราต้องเดินทางต่างประเทศด้วย
ครับครับไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ก็แบบเออ
ค่ะ
เขาก็จะมีแบบวิตามินวิตามิน
เรียกว่าเชื่อใจว่าเขาจัดให้จะไม่ลืมอะไรแน่นอน
อ๋อมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าไอ้อย่างกระเป๋าข้าวของเครื่องใช้ที่ เองแล้วก็จะจัดเองจัดเองอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์อาหารเสริมทั้งหลายอะไรเงี้ยที่เราผู้ชายเราไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เขาก็จะมีเขาจะเตรียมมาให้มีวิตามินบำรุงนั่นบำรุงนี่อะไร
แต่งงงแต่งงานเอาไว้ก่อน แต่คอนเสิร์ตใหญ่พี่บีเขา confirm ว่าปีหน้าเจอกันแน่ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ไปทิ้งท้ายด้วยเพลงในอัลบั้มใหม่ ไม่เหลืออะไรจะเสียจากงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มเมื่อวันก่อนแบบยาวๆเลยจ้า
ท่อนฮุกร้องง่ายมากเลยนะครับจะเป็นท่อนที่ร้องว่า ฉันรักเธอนะครับ ง่ายไหมฮะ เห็นไหมบอกแล้วไม่มีคำไหนพูดง่ายกว่าคำนี้อีกแล้ว ครับ นี่แหละครับช่วยผมร้องด้วยนะครับ ไม่เหลืออะไรจะเสียแล้วเรา จะอ่อนไหวไม่เป็นตัวเองอย่างนี้ จะหลับตาลงยังคงฝันเห็นเธออยู่ดี แม้พยายาม ห้ามปรามหัวใจ ไม่เหลืออะไรจะเสียแล้วเรา ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันแรกเจอ ยิ่งผ่านเวลาภาพเธอยิ่งชัดขึ้นกว่าเดิม ทนทานใจตัวเองไม่ไหว ฉันเลยต้องบอกกับเธอว่า ที่อยู่ในใจ ใจของฉันขอวางไว้ในมือเธอ Baby, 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 อยู่ที่เธอหมดแล้ว คุณโอเจสเตอร์ สุขหรือทุกข์อย่างไรก็ขอ ลอง ท ทานใจตัวเองไม่ไหว จะ เลยต้องบอกกับเธอว่า ที่อยู่ในใจของฉัน จะบอกในใจของฉัน ใจของฉันขอวางไว้ในมือเธอ Baby, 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 อยู่ที่เธอหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรจะเสียแล้ว ขอฝากให้รู้ ทุกตารางหัวใจ ทุกนาทีในฝันไม่มีแล้วใคร นอกจากเธอ ขอบคุณครับโอ้โห เสียงเพราะกันทุกคนเลยนะฮะวันนี้